สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ เตรียมตัวนะครับที่จะไปทริปสุพรรณบุรีนะครับ ว่าจะไป แคมปิ้งนะครับ แคมปิ้งที่เขื่อนกระเสียวนะครับ ก็ที่พักอะไรก็จองมาแล้วนะครับ แต่ว่า เป็น พื้นที่สำหรับกางเต็นท์นะครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็ผมก็ไปคนเดียวนะครับ ไปคนเดียวมอเตอร์ไซค์ก็เป็นYamaha Spark นะครับ 115i นะครับ ซึ่งอายุอานามก็มากแล้วนะครับ ผมก็ใช้มาจน ไมล์มันครบรอบแล้วนะครับแสน แสนไปแล้วนะครับ แล้วก็มันเพิ่งจะมาตีกลับไปที่ 2,458 กิโลนะครับก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปค้างคืนนะครับ วันนี้วันเสาร์ค้างคืนคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับวันอาทิตย์เลยนะครับ ลอง มาแนวนี้บ้างนะครับ แนวที่ไปแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ไปแคมปิ้งกางเต็นท์อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีขี่รถ touring ด้วยนะครับ ก็จะครบเลยนะครับ ครบเลย ครบทุกรสชาติเลยนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณใช้ความเร็วประมาณ 60 70 80 ประมาณนี้นะครับ จะไม่เกิน 80 นะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ จะได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ มันก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็มาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เหลืออีก 87 กิโลนะครับ ก็จะถึง ที่หมายนะครับ เหลืออีกเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ทางวิเศษนะครับ วิเศษชัยชาญนะครับ อันนี้มา เข้ามาก็ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะครับ ก็ตาม GPS มานะครับ อุปสรรคที่เจอเลยก็คือกระเป๋านะครับ การมัดกระเป๋านะครับ ก็มันผมแก้ประมาณ3รอบนะ มัดกระเป๋าอะนะครับ ไอ้รอบนี้ก็โอเคแล้วก็ balance นะครับ balance ให้หน้าหลังมัน มีน้ำหนัก โอเคนะครับ อันนี้ก็เวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ บ่ายสามครึ่ง ตอนนี้ GPS บอกว่า เหลือระยะทางอีก 65 กิโลเมตรนะครับมาอีกแล้ว <laughs> มันว่ายน้ำมา มันว่ายน้ำมาอย่างเงี้ย ตัวอ้วนเลย ไอตัวนั้นเห่าอยู่ อันนี้เขาก็บอกว่า บึงฉวากนะครับ อีก 40 กิโลจะไปทางนี้นะครับ แต่ว่าผมจะไปทางนี้นะครับ นะครับ อันนี้ ว่ายน้ำกลับนะครับ บ้านเขาอยู่นู่นนะครับ พอดีว่าจะจอด ถ่ายรูปกับป้ายเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยหยุดพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ ใน GPS บอกว่าจะถึงในเวลา บ่าย 4:30นะครับ ก็ ขี่มาเรื่อยๆนะครับขี่มาเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรนะครับ รถมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะครับมันก็เก่ามากแล้วก็เลยไม่อยากจะเร่งอะไรมันมากนะครับ ยางอะไรก็โอเคยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ได้รั่วนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ไปต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ อีก30กิโลนะครับถึงด่านช้าง นะครับอำเภอด่านช้างนะ เวลาตอนนี้ก็ บ่าย 4 โมง นะครับ โอเคเดี๋ยวว่าจะไปซื้อน้ำแข็ง นะครับ น้ำแข็งใส่กระติกก็เดี๋ยวใกล้ๆก่อนนะครับใกล้ๆก็เดี๋ยวค่อยแวะซื้อนะครับเดี๋ยวซื้อตอนนี้เดี๋ยวมันละลายนะครับใกล้ๆค่อยแวะซื้อดีกว่านะครับ เวลานี้นะครับ 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับด่านช้าง นะครับ ก็เดี๋ยว เลี้ยวไปทางเนี้ยก็จะไปเขื่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็แวะซื้อน้ำแข็งนะครับ แวะซื้อน้ำแข็งแล้วก็ อันนี้ที่ผมจะเอามากินนะครับ ก็ซื้อน้ำแข็งนะครับแล้วก็แช่จะมีน้ำอยู่แค่นี้นะครับ ก็ใส่น้ำไว้ในนี้นะครับไอ้นี่น้ำเย็นนะครับกินหมดแล้วก็เติมได้ เดี๋ยวจะไปเขื่อนเลยนะครับ ก็จากนี่ไปเขื่อนก็สักประมาณ5 โลได้นะครับ ก็มาซื้อน้ำแข็งก่อนนะครับ เผื่อจะเอาไว้กินอะไรเย็นๆเงี้ยนะครับมาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว อันนี้น้ำไอ้ตรงไอ้นี่คือตรงทางน้ำล้นนะครับ นี่ก็บนเขื่อนนะครับ คือจริงๆผมจะไปอีกที่นึงนะ แต่หลงมานี่ก็เลยไหนๆมาแล้วก็มาขึ้นมาดูเลยนะครับ ผมน่าจะเข้ามาผิดที่นะครับ เดี๋ยวจะต้องรีบไปนะครับอันนี้มาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ อันนี้ก็มาวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ น่าวิ่งอยู่นะ ปั่นจักรยานก็ได้ นี่ครับมาแล้วถึงแล้วครับ นี่คือหมายของเรานะครับ ก็วันนี้ก็คงยังไม่ได้เดินนะครับน่าจะเดินพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็มาดูก่อนนะครับแล้วก็มาตีแค่ตรงเนี้ยพอละ เพราะว่ามันจะ6 โมงแล้วนะครับ เนี่ย ไอ้นี่เขาเรียกว่า ท่อเลสนะครับ อ่ะไปครับ อุ้ยแหนะครับ มีคายนะครับวางคายไว้ ผมว่ามันต้องอยู่ตรงน้ำไหล อันนี้เอาเหยื่อ แบบทีเด็ดลงเลยนะกะแบบ ตึงมือนะครับ ที่ไหนได้ โอ้โหเงียบ <coughs> เงียบปิดเลย กะแบบตึงมือเลย อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับ มาม่าแห้งนะครับ อันนี้ก็ใส่ไข่ไปด้วยนะครับ มีใส่ไข่ใส่ผักนะครับ อันนี้2ซองนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งตอนเช้า
6 โมง เช้านะครับ อันนี้เขื่อนกระเสียว อากาศกำลังดีเลยแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาช่อนหรือเปล่านะ เมื่อกี้ก็ ไปดูข้างตลิ่งมาแล้วนะ ก็ น้ำค่อนข้างที่จะขึ้นมาเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ชุดในวันนี้นะครับ ก็เป็นคันเดิมนะครับ คันเดิม เอามาคันเดียวนะครับที่ใช้ตี น้ำไหลนะครับสาย PE ได้เป็น P2 นะครับ สายหน้า20 ปอนด์นะครับ อันนี้ผูกไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนเช้านี้ไปตีปลาช่อนก่อนไม่รู้จะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แขน นะบุนเยอะไปนะเกลียวหวานเลยนะเกลียวเสียไปแล้วนะครับเรียบร้อย ดีว่า เอาเสียหน้าตัวเล็กมาด้วย นะครับ เอาเสียหน้าตัวเล็กมาด้วยก็เลยเอาแขนเสียหน้าตัวเล็กใส่ก่อนนะครับใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้ มีเรื่องทิ้งไปนะครับ ใช้แขนโรงงานดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามัน <coughs> หมายมันไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเดินหาหมายที่มันรกๆหน่อย มันจะมีหมายน้ำท่วมอยู่
มีนะตัวเล็กนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <coughs> ตัวเล็กนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ นั่นนะ ตัวเล็กนะครับ
ตีมาสักพักแล้วนะครับ ไม่มีวี่แววเลยว่าจะกัด <laughs> มีไอตัวเล็กอะกัดอยู่จุ๊บจุ๊บจุ๊บสองที <laughs> ตัวใหญ่ไม่มี ในเขื่อนก็ ดูแล้วก็ไม่น่าตีนะครับ เพราะว่ามันโล่งไป ไอหมายอย่างเงี้ยน่าจะมีแต่ก็ไม่มีตัว มากัดนะอาจจะมีแหละแต่ว่ามันไม่กัด
ก็อันนี้อาหารเช้านะครับ นี่มาม่านะครับ อันนี้มีผักบุ้งด้วยนะครับ นี่ไปเก็บจากข้างทางมา
โอเคเดือดแล้วนะครับยกออก ก็1กระป๋องก็เพียงพอนะครับ สำหรับการต้ม นะครับ ก็จะเป็นต้มมาม่านะครับก็เดี๋ยว ใส่ผัก ใส่ปลานะครับ นี่ก็ยังมี กาแฟอยู่ นี่ครับอันนี้ข้าวเช้านะครับ ก็เป็นมาม่าแห้งนะครับ มีไข่ก็มีปลากรอบก็จะเป็นปลากระป๋อง นะครับ แล้วก็ผักนะครับผักที่เหลือจากเมื่อวานนะครับแช่กระติกไว้นะครับ ก็พอดีเลยหมดพอดีนะครับไม่มีอะไรเหลือนะครับ กาแฟนะครับ ไม่มีอะไรเหลือ อันนี้ผมก็เก็บเต็นท์แล้วนะครับ นู่นพื้นที่ผมอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ผมเก็บมาหมดแล้ว ก็คนที่มากางเต็นท์ก็ทยอยเก็บเต็นท์ไอ้นี่เต็นท์ของ ทางเจ้าของพื้นที่เขานะครับเขามีให้เช่านะครับอันนี้น่าจะประมาณสัก8 9 โมง 10 โมงแล้วนะครับ อันนี้ผมเก็บเต็นท์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะครับ ก็เก็บดีกว่าเดิมนะครับก็เอาทุกอย่างมัดรวมกับ ไอ้ทาร์ปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นหลังรถนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป ตกกระสูบต่อนะครับก็ ประกอบ ชุดตกน้ำไหลไว้นะครับ มาถึงหมายแล้วนะครับ ก็นี่ มาจอดตรงนี้นะเดี๋ยวเดินลงไปตรงนี้นะครับก็เดินไล่ตีลงไปนะครับ เหยื่อนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นตัวเดิมนะครับเป็นริวกินะครับ มันก็จะเป็นแก่งยาวเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอตัวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ คงไม่ได้ถ่ายตลอดนะ ลื่นนะ ลื่นอยู่ นี่ลื่นนะ ถ้าเขียวๆเนี่ยอย่าไปเดิน ลื่นนะครับ ลื่นเลยแหละ ถ้าเดิน มันน่าจะตื้นน่าจะเดินไปได้นะครับ ลองไป อุ้ยมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ติด <laughs> อยู่ตรงนู้นนะ อยู่ตรงนู้นนะครับแสดงว่ามีตัวเว้ย มาแล้ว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 แต่ไม่ชาร์จ ว่ายมาแล้วแต่ไม่ชาร์จนี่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 ไม่ชาร์จแสดงว่าเหยื่อเร็วไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะ speed ให้มันเร็วหน่อย โดนแล้วนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วอุ้ยหลุดนะครับ ตัวเล็ก หลุดนะครับ มันน่าจะอยู่ตรงหน้าผาพอดีนะครับ พอดีเมื่อกี้มันเหยื่อมันตกหน้าผาพอดีมันมาเอามาเลยมันเลยเอาเลย ตรงนั้นแหละ โอเคไปเดินต่อนะครับ ตรงนี้เดินได้ไม่ลึกเท่าไหร่ ไอเสือนะครับ ผมก็นึกว่าสูบ เนี่ยไอเสือเต็มเลยนะครับปลาเสือเต็มเลย เนี่ยกัดแล้วกัดแล้ว ไอเสือนะ ไอเสือเต็มเลยนะตรงนี้ ไอเสือเป็นฝูงเลยเมื่อกี้ อ่ะก็เดินมาไกลแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่า มีเปล่า ตอนนี้มันก็เดินไปไม่ได้แล้วนะครับสองฝั่งเป็นผาหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องเดินกลับแล้วพอแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับก็แวะ ไม่ได้ปลาอย่างน้อยก็ได้รูปนะครับ แวะถ่ายรูป กินน้ำพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเดินกลับ นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับเดินมาได้ไม่ไกลไอ้ตรงเนี้ยมันไปไม่ได้แล้วนะครับ เป็นผา เดี๋ยวถ้าไม่ได้เอาน้ำมาแย่เลยนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำกิน เดี๋ยวต้องเดินกลับ ก็เดี๋ยวจะ ลองใช้เป็น หนอนยางอาจิดูนะครับ เห็นมันมีปลาเสือตรงนั้นนะ ตรงหินนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้กระสูบเอาปลาเสือดีกว่า <laughs> อย่างน้อยก็ ขอให้รอดแห้วก่อน ปลาเสือเต็มเลยครับ ปลาเสือเต็มเลยเดี๋ยวตกปลาเสือดีกว่า นั่นไงนั่นไงเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ปลาเสือนะครับ เสือ นี่ มองด้วยนะครับ นี่ครับได้แล้ว ปลาเสือครับโอ้โห นะครับ เสือรอดแห้วอีกแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับถึงว่ามัน กัดไม่ค่อยติดนะครับ ตัวมันเล็กมันก็กัดไม่ค่อยติดนะครับ โอเค ปล่อยไปนะครับ ไปแล้ว โคตรไวอ่ะ <laughs> โคตรไวอ่ะปลาเสือนะครับแต่ปลาเสือเนี่ยมันหลบมันเนี่ยทำเลมันเลย นะครับมันอยู่ตรงหินตรงเนี้ยนะครับมันคอยแบบ พ่นน้ำใส่แมลงอะนะครับมันเป็นเสือพ่นน้ำนะไม่ใช่เสือตอนะครับ หิวน้ำมากเลยนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับเที่ยงแล้ว นะไปหาอะไรใส่ท้องก่อน แล้วเดี๋ยว น่าจะขับรถกลับเลยนะครับ ออกจาก ด่านช้างมาได้ประมาณสัก30 โลแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไป อะไรวะ อำเภอดอนเจดีย์เปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันก็ไปทางนี้แหละนะครับเนี่ยไปทางนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอดีว่าเห็นข้างทางมันมีหมายแบบนี้นะครับ หมายแบบนี้เยอะเลยนะครับผมก็ อดใจไม่ไหวนะครับว่าจะมาลองดู เดี๋ยวลองลากหาดู โอ้ อุ้ยขาดเลย ขาดเลยครับ โอ้โห แสดงว่า สาย PE มันเล็กไปนะครับ โอ้โหขาดเลยนะครับโดดเลยเมื่อกี้ โอเคเอาใหม่นะครับอันนี้เปลี่ยนลอกแล้ว ไอเซน่าตัวนี้ก็จะบรรจุสาย PE 2นะครับ อันนี้สายใหญ่ขึ้นลองใหม่ แต่ก็จะตีใกล้ตีได้ใกล้กว่าเดิม
ก็จะดู หาหมายข้างทางนะครับ ที่ว่าน่าสนใจก็จะต่อจอดตีนะครับ ไอ้ที่ไม่น่าสนใจก็ปล่อยผ่านนะครับ
มีกัดนะ เอากัดกัดกัดเอากัดแล้วนะครับ กัดแล้วส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วอุ้ยคาย ครับ โอ้ยกัดไปแล้วนะครับ กัดไปแล้วกัดไปแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งไปแล้วอุ้ยได้ไม้ ได้ไม้ครับ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ อยู่ป่ะไม่รู้นะครับ ติด ไม่น่าอยู่แล้ว ยาก อันนี้ครับ ที่นี่ครับ เขาเรียกดอนเจดีนะครับ อำเภอดอนเจดีนี่เจดีขาวๆนะครับ เดี๋ยวมาลองใหม่นี้ดูนะครับ อันนี้อยู่อำเภอดอนเจดีนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้ยหายก่อนนะครับ ส่งไม่ทันนะครับ โอ้โห กลับปุ๊บวิ่งเลยนะครับผมจะส่ง ไม่ทันนะดูแล้วน่าจะส่งไม่ทัน มีหลายตัวเลยนะตรงเนี้ย เหมือนกับเพิ่งลอกนะครับแล้วก็ ประจวบเหมาะพอดีครับ กัดแล้วนะ กัดแล้ว ไม่อยู่นะกัดไม่อยู่ ปลาดุมากนะครับ ดุทั้งเส้นเลย นะครับ กัดหลายทีนะแต่ว่าผมอ่อนเองนะฮะ เอาตัวไม่ได้ที กัดหลายทีมากเลย ดุมากเลยนะครับ เนี่ยมีหลายเส้นเลยอะเดินไปได้หลายเส้นเลย คาบแล้วนะเอาแล้วนะนั่นนะคาบแล้วนะ นั่นนะขยี้อยู่ขยี้อยู่ ขยี้อยู่นี่ไง เรียบร้อย ไซส์ก็ ไซส์ก็ประมาณขีดหนึ่งนะน่าจะได้ขีดหนึ่งอยู่เนาะ เนี่ย ปล่อยไปที่เดิมนี่แหละนะ ไป เลย โอ้ย โอ้ย โดนเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะไม่โดน น่าจะไม่โดนนะครับ แต่โอ้โหมันขึ้นกัดแบบ น่าโดนมากนะครับ เอ้ยเอาไปดิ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  เอาไปดิ ไม่อยู่นะครับ เหยื่ออยู่ <laughs> เหยื่อยังลอยอยู่เลย นะครับ เป็นไงโอ้โหแม่งดุจริงนะ แม่งดุจริงนะหมายนะ แต่มันไม่โดนเหยื่อ นั่นไงเอาเลยเนี่ย เอาเลยเนี่ยวิ่งป่ะ วิ่งป่ะ วิ่งป่ะ เฮ้ยอยู่ว่ะอันนี้อยู่อันนี้อยู่ อันนี้อยู่อันนี้อยู่ ไปนู่นละไปนู่นละ มันวิ่งไปนู่นละ มันวิ่งไปนู่นละนี่นี่นี่ตามฟองเลย มันวิ่งมาตามฟองเลย วิ่งมาตามฟองเลย โอ้ยหลุด หลุดเฉยเลย เนี่ยวิ่งตามฟองมาเลยนะครับ หลุดนะ โหอะไรไม่รู้ครับเนี่ย คือ อ่ะกลับมาที่รถแล้ว ก็สำหรับหมายนี้นะครับ ก็อยู่ข้างถนนเลยนะครับเป็นเหมือน คลองส่งน้ำนะครับ ก็ มีตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็โดนกัดไปหลายที นะครับแต่ว่า เอามันได้แค่ตัวเดียวนะครับและหลุดด้วยนะหลุดบนฝั่งด้วยนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆนะครับแต่ตัวใหญ่ก็มีอ่ะกัดตุบตุบตุบเลยนะครับมันมากนะครับกัดสนั่นหวั่นไหวแต่ว่าเอาได้แค่ตัวเดียวนะครับสรุปผลงานก็คือมีได้ปลาเสือตัวปลาช่อนตัวนึงนะครับ ก็เป็นทริปขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ทริปหน้าจะไปที่ไหนนะครับ ก็จะไปสไตล์แนวนี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูระยะทางก่อนนะครับถ้ามันไม่มากนะครับก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับแต่ถ้ามันเยอะไป นะครับก็ต้องขี่รถ ก็ต้องขับรถไปหรือว่า นั่งเป็นขนส่งสาธารณะไปดีกว่านะครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผม จนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับสุพรรณบุรีนะครับโอเค